ดึง ไปไป มันก็บ่ติ่ง คือบ่ขึ้น ดึง เอามาแล้วครับผม สโลเหลืองมาแล้วถึงมือสโลเหลืองจนได้ครับ จนฮอดขวบพี่น้องเอ้ย นี่ครับ Sumitomo SH 130นะครับ เอามาแล้วครับตัวซอย สโลเหลือง รถไถค่าเอาสโลเหลืองมาเอาขึ้น รถปัญญาครับผม ยังใครนะเขามาได้แต่เขามาบ่ได้บอกโอ้งานงอกเลยนะครับ เอาพอดีจังได Sumitomo 130ครับผม ขามคลองให้นี่ ย่างขามคลองเลยครับ ขามได้อีดอกเนาะครับ ว้าย ต้องแต่งทางเข้าไปครับผมพูด แต่งทางเข้าไปหารถไถ บวมไปเบิดได้ครับนี่ มิดซีรี เอามือจิ้มล่องมึงครับ โอ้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 ยโอ้ย ได้ปะ คือบ่ยาง เพิ่นจะเอากวมคล้องไปเลยนะครับเพราะว่าขางข้างนี้มาบ่ได้อะ ทำมานี่ไหลลงแน่นอน เอางานนี้คอนเทนต์ใหญ่ยักหน่อยครับผม ต้องถึงมือสโลเหลืองเลยอ่ะ อ้าว เดี๋ยวมาชมกันครับ ขึ้นไม่ขึ้น อ่ะเดี๋ยวผมไปอยู่ฟังพุ่นดีกว่า นี่ครับสาหัส สาหัสสากัน
ช่วงหางล้อฟังผิดเลยนะครับ แล่นครับขึ้นมาห่างกว้างเลยเวลาแล่นกับแล่น
เอา ขึ้นบ่ขึ้น คันแรกนะครับผม มาดูคันแรกจะขึ้น หรือไม่ขึ้น ดึง ไปไป มันก็บ่ติ่ง คือบ่ขึ้น ดึง อ้าวขึ้นได้แล้วครับผม โอ้ เป็นสางเลยอ่ะ มึง ถึงมือสโลเหลืองจนได้ เอาไม่อีหยังไปอยู่ทั้งคุณบาน ไอ้ตั้ง ไม่ยังนี่เนี่ยตั้ง ไม่ยังนี่ไหม ไม่ยัง
น้ำมันเป็นแค่น้ำ ขาพัด
เป็นยังก่อน
เอาออกมาเดินอยู่มาเดินเดี๋ยว เอา
เพิ่นก็ไว้ผูกไว้ยังท่านไหม น้ำไม่ยัง
เอาน้ำผิด
อ๋อ
ขาคัดว่ามาเหยียบกัน
เอาขึ้นได้แล้วครับผม ขั้นแรกโอ้แมคโครมาหอดง่ายครับ แมคโครมาหอดง่ายครับ ย่อไปค่าอีกดิ <laughs> เอา เหลือขั้นนี้ครับบัน น่าจะเอาหางออกไปป่ะ เอาครับผมถึงคิว พี่ใหญ่เฮาแล้วนะครับ จะเอาหางขึ้นไปก้อนป่ะ เอา เดี๋ยวเอาหางขึ้นไปก้อนครับผม เอาหางขั้น76ขึ้นไปก้อน สลักมันอยู่ไหนล่ะเสีย สลัก
สลักญี่ปุ่น โอ้มันมีด่านด้วยเจ้าเด็กไอ้ดำ แล้วหาง
เอาน่าจะย่อหางมาต่อนะครับผม ต่อใส่รถเลย นะครับไม่โคเห็นยังกันง่ายเนาะ <laughs> ใหญ่ของแท้ คนคลองสู่น่าจะเป็นเถ่าแก่รถแมคโครนะครับผม เจ้าของรถแมคโคร เฮ็ดง่ายนะวะ เอาไปแล้ว
มา
สบายเลยครับแม่โคเขามาได้แล้ว ฮะเดี๋ยวใส่หางซะก่อน
ทางนั้นครับตามแนวทางนั้นครับ
ไป มาชมแมคโครเพิ่นเอาหางมาใส่ มันจะใส่ยังไง โอ้ต้องถึงมือสโลเหลืองครับถึงขึ้น เลิกปานสาง น้องสาน้อย น้องนึงไปแล้วเนี่ย
พอแล้วครับพอแล้ว พอแล้วครับ เลื่อนเข้ามาอีกมือเลยครับ
ระวังมันโยนใส่มือด้วยต้อง
อีก
นี่ครับเพิ่นกำลังใส่หาง
พอพอวางลง อีก
อ้าวใส่ได้เลยครับโอ้ใส่ง่ายแต่ว่าเอาไปโค้ย่อนี่ เฮ็ดง่ายเลยเดี๋ยวจะใส่แขนกลางนะครับบัดนี้
ตรงนี้คือแมคโครมาถ่ายมาใส่หาง
ฮะเวลาเขาเปลี่ยนหางเขาไปซื้อแมคโครไปยังเสียเขา มันยังเฮ็ดง่ายวะ <laughs> โอ้เฮ็ดดีอะ นะครับเรียบร้อย ครับเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวรอชมขั้นต่อไปครับบัด พี่ใหญ่เฮาสิขึ้นยังไง พี่ใหญ่เฮาต้องได้ถอดหางออกก่อนครับเพิ่นว่า เอาเดี๋ยวจะมาถ่าชมกันเนาะ